ที่ทุกคนบอกมาว่าจะให้นิว paint ตัวอะไรบ้างนะ ก็จะมีหมู มีอาเนีย แมว หมูคาบทิวลิป แล้วก็แพนเค้กหอมๆเราควรเอาอะไรดี เสร็จละ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ Fun Cafe Bangkok นั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะมาทำตามคำขอที่เราได้โพสต์ไปใน IG แล้วก็เพจว่าทุกคนอยากให้นิวเนี่ย paint รูปอะไรนะคะ บนเค้กปะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ paint ได้ไหมนะอ่ะ น่ากินทุกรส โคตรเจ้มจนบอกเลย โอเคเลย ในเมื่อช่วงนี้ใกล้เทศกาลคริสต์มาสเราจะทำการ paint ตัวคริสต์มาสก่อนนะคะ ที่ทุกคนบอกมาว่าจะให้นิว paint ตัวอะไรบ้างนะ ก็จะมีหมู ขอเปิดก่อน มันแน่นอนมันต้องมีหมูละ ทุกคนแบบว่ารู้อยู่ละ หมูมีอาเนีย แมว หมูคาบทิวลิป แล้วก็แพนเค้กหอมๆเราควรเอาอะไรดี
เอาหมูก่อนเลย
สามอย่าง หมูก่อนนะ เป็นหมูคาบทิวลิปแล้วกันอันเนี้ย
วิชาศิลปะที่ร่ำเรียนมา
กลิ่นเค้กมันหอม
สรุปวาดไม่จบตักกินก่อน
เออ ตอนแรกกะเอาแค่หน้าหมูอ่ะ เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆมันเหลือละ เสียดาย ตัวหมู
เดี๋ยวนะขอมองมุมนี้เลย ไม่ได้อยู่
เนี่ยคือจมูกหมูเนี่ยเห็นปะ เกลี่ยแล้วมันไม่สวยเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่
นิวถึงไม่อยากแบบไม่อยากเกลี่ยน้องอ่ะ
มีความเป็นหมูอยู่
นี่คือตาน้อง เหรอวะ หูอะไรก็ไม่รู้
แต่มันก็ดูออกนะว่าเป็นหมู
มันก็ดูออกแล้ว ขอดูหน่อยดิว่ามันวาดตรงเค้กได้ป่าวะอุ้ยได้ มันก็ต้องมีไฟตกแต่ง
จินตนาการเริ่ม
เม เม นี่มีต้นคริสต์มาสด้วย
อุ้ย น่ารักจริง
อุ้ย น่ารักอ่ะ เฮ้ย
เออ
ทำไมนิวไม่เอาไอ้กลมๆนี้ทำเป็นจมูกหมูวะทุกคนดูดิ แป้งดูดิ แล้วมันไม่มีอันที่เท่ากันแล้วมันปักลงไปแล้วโอ้น้องไม่เป็นไรนะ เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
อันนี้คือเสร็จแล้ว
นี่คือ reference นะเนี่ยของเรา This is reference
เดี๋ยวมาดูกัน
เนียน เช็ดเหมือนมันเป็นสีจริงๆอะแต่จริงๆมันเป็นครีม เราจะเริ่มวาดจากผม
มีทรงอันนี้มีทรง เรียนรู้จากก้อนแรก
ทรงอะไรอะ ดูทรงผมก็ตลกแล้วอะ คือมันไม่สามารถทำให้มันเรียบเนียนได้อะ มันดูขรุขระมากเลยอะ เสร็จละ ไม่ถึงขั้นชาโคด้วยซ้ำเนี่ย ตัดเป็นตาได้ไง ให้ทุกคนเห็นว่า มันคือตานะ
โคตรพัง นี่โคตรพัง
อุ้ยน้องทำตาอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนั้น ชี้มัน สงสารอาเนี่ยว่ะไอ้เหี้ย น้องตาช้ำ
นี่นะนอนน้อยไปหน่อย น่าเป็นภูมิแพ้
ถ้าน้องมาเห็นรูปนี้น้องคงแบบ ไอ้นี่แมงวันรูปเหี้ยอะไรกูเนี่ย ไม่เหมือนกูเลยสักนิด เสร็จละเติมจมูกให้ด้วย หมูสีนี้
โอเค
เราว่าหมูนั้นดูดีกว่าเยอะเลย
พี่ป๊อป ป๊อป
พี่บอก
ดูแลดีๆนะ น้องไม่ค่อยสบาย
น้องไม่สบาย น้องโดนพ่อต่อยมา งั้นอีกอันโล ตามใจฉัน
อันนี้ยังไม่ต้องบอกว่าอะไร
สีเขียว
รอดู
นี้เห็นว่าเค้กอาจจะไม่ถูกใจอ่ะเราเพิ่มอันนี้มาให้อีกตัวหนึ่ง <laughs> ครับ
โอ้พี่เขาใจดี
อันนี้เสร็จแล้ว
กล่องของขวัญไง กล่องของขวัญ
ดูดีมีทรง
เออ อันนี้เขาแถมให้ เป็นการวาดรูประบายสีเทพี
ลงสีแบบไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
คืออันนี้มันง่ายมากดูดิมันแค่ปาดปาดเว้ย
เหมือนเราระบายสีบูนบัตเตอร์ปะ
เออใช่ใช่เหมือนเลย เสร็จแล้ว อันนี้คือผลงานทั้งหมดทั้งมวลได้เวลากินค่ะ อ่ะเอาผลงานมาโชว์สิคะพี่ป๊อป ทุกคนว่าอันไหนสวยสุด ให้สองอันนี้แล้วกันอันนี้ก็สวยแต่อันนี้ไม่ไหวอันนี้อะไรเนี่ย ดูชัด ตาจะไหล
ถ่ายตอนที่เขาอธิบาย
ได้ได้
เดี๋ยวเราชิมเค้กต่ออันนี้เขาบอกว่าอันนี้จะเป็นรสเปรี้ยวๆหน่อยอันนั้นก็มีความเปรี้ยวหน่อยเหมือนกัน เราจะตักยังไงให้มันเป็น3ชั้นโอเค เฮ้ย
เรียบร้อย
อันนี้เขาบอกว่า เป็นเลมอนหรือส้มนะ อันนี้อร่อยอ่ะคือออกเปรี้ยวๆอ่ะแบบตากับหยี แต่ไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นแต่อร่อย อันนี้จะเป็นช็อกโกแลต อันนี้จะคล้ายบราวนี่เลยนะเนื้อเค้กจะมีความหนึบสุดละ ช็อกโกแลตหมด ถามว่าชอบอันไหนสุด ชอบอันนี้สุดเพราะมันมีกลิ่นหอม ของแบบ ไม่รู้มะม่วงหรืออะไรนั้นที่พี่เขาบอกลืมอ่ะ อันนี้ก็อร่อยออกเปรี้ยวๆหน่อย ส่วนอันนี้ เขาบอกว่าให้เราหั่นเป็นท่อนๆนะคะ white chocolate อร่อยนะกินกับอัลมอนด์อ่ะ เหมือนกินช็อกโกแลตอัลมอนด์อ่ะ เย้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่เราก็ได้เค้กกลับบ้านด้วยคือใครทานไม่หมดนะคะ สามารถนำกลับบ้านได้นะ คือจะบอกว่าทุกคนบูบี้อาเนียนิวไม่ได้แล้วนะเพราะว่าพี่ที่ร้านเนี่ยพี่เจ้าของร้านเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เจ้าของร้านปะหรือว่าใช่
พี่ที่อยู่ในร้าน
เป็นว่าพี่พนักงานร้านเนี่ยคือเขาถามด้วยว่านี่วาดอาเนียเนี่ยเพราะว่าชอบอาเนียหรือเปล่าแสดงว่า mission เรา complete นะคะเขาดูออกว่าเป็นอาเนียนะทุกคนจะบูบี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ <laughs> ไปเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากมาวาดรูปหน้าเค้กนะคะแล้วก็ทานเค้กอร่อยๆเนี่ยหรือว่าจะเป็นอาหารก็มีนะแล้วก็น้ำด้วยอร่อยมากอร่อยทุกอย่างอร่อยจริงๆคือไม่ได้อวยก็นี่เลยค่ะ Fun Cafe Bangkok อย่าลืมมากันเยอะๆนะร้านนี้คือแบบ เค้กอร่อยมาก ยิ่งช่วงเทศกาลจะมีเค้กที่อร่อยอยู่หนึ่งก้อนถ้าทุกคนเห็นก็คือน่าจะเป็นเค้กอะไรนะที่เป็น ธีมเหมือนคริสต์มาสอะสามสีสีขาวสีเขียวสีแดงแฮะอันนั้นน่ะอร่อยอร่อยมากแล้วก็อีกรสหนึ่งที่นิวชอบเหมือนกัน <laughs> อ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะเจ้ารู้อยู่แล้วว่าต้องทำไงเนาะ